เรียบร้อยนะครับคาบ้านวิลล่าไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแมนยูเรา ปลุกไปปลาชัยให้กับวิลล่านะครับผมว่า ในบ้านวิลล่าเราไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับผมนะหลังจากนัดก่อนที่เจอกันในลีกนะเราเอาชนะเขาในบ้านเราได้นะสองประตูต่อศูนย์นะครับ เด็กผีทุกคนนะครับเตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยวันนี้วันจันทร์วันทำงานนะครับใครไปก็ขอให้ดูแลรักษาตัวเองกันดีๆนะเอออยู่เงียบๆกันเข้าไว้ <laughs> เออนะครับ นะไม่ต้องทำตัวกระตกกระตาก <laughs> เรียบร้อยเลยเตรียมรับแรงกระแทกนะ นัดนี้ก็ต้องบอกว่ามอร์แกนโรเจอร์ของวิลล่านะครับ เหมาสองแล้วก็คุณย่าไป ตีเสมอให้เราได้ในครึ่งแรกนะหนึ่งประตูแล้วก็ครึ่งหลังไม่มีใครทำประตูให้เราได้เลยนะครับเพราะว่า เอ่อเล่นกันยึดหาดยึดญาติมากเลยนะสำหรับแมนยูนะ อืม นัดนี้ก็มีหลายเรื่องที่อยากจะเหลาเหมือนกันนะขอบ่นหน่อยเถอะนะครับโดยเฉพาะเซนเตอร์เราเนี่ย เมื่อไหร่เมื่อไหร่แจ็คไกวกับเดอริกจะกลับมาสักทีนะครับสองตัวหลักที่เจ็บไปเนี่ยไม่มีแววไม่มีไม่มีวี่แววไม่มีท่าทีที่จะกลับมาเลยลงสนามหญ้าซ้อมอะไรเงี้ยไม่เห็นเลยนะครับกลายเป็นว่าเราต้องทนใช้ สองเซนเตอร์ดาวรุ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโยโรเอฟเว่นเนี่ยต้องเอามาใช้นะแล้วมัน มันต้องบอกเลยว่าโดนพาทัวร์ยับยับเลยนะครับสำหรับ โยโรนะครับพาทัวร์ยับ ไอ้ลูกที่เสียก็นั่นแหละครับโยโร นะไม่เอาจริงน้องมันก็ได้แค่นั้นแหละมันเสียความมั่นใจไปแต่ว่าถ้าเรื่องในสนามเนี่ยต้องบอกว่า เฮ้ยเรามีกองรับอย่างอูกาเต้อะแล้วพอสถานการณ์นั้นอูกาเต้มันไปไหนวะ เออนั่นแหละคือแบบ เราเห็นเลยว่าโยโร่ไม่ไหวจริงๆนะครับยังไงก็ต้องมีคนมาช่วยสอนอ่ะแล้วตอนนั้นคืออูกาเต้ก็ไม่รู้ไปอยู่ไหน นะครับนั่นแหละกลายเป็นว่าเสียประตูทั้งสองลูกเลยนะโดนมอร์แกนโรเจอร์พาทัวร์แล้วก็ยิงเข้าไปคว้าชัยไปได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชิด The Red Devil กันด้วยนะครับ ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะนัดนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าตอนแรกตั้งคิดไว้ว่าอาโมริมน่าจะตั้งใจมาเล่นแผนเอ่อสี่สี่สองนะ หรือหลังสี่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ formation หลัง ทีเนี้ยพอ อ่า ผู้เล่นคาเซมิโร่โดนแบนนัดนี้คาเซเอ้ยไมนูก็โดนแบน นะครับมันทำให้ เอ้ยต้องบอกว่าไมนูได้รับบาดเจ็บ นะครับมันทำให้ คิดว่านะอาโมริมก็เลยตัดสินใจนะ ปรับแผนมาใช้แผนหลักสามนะครับผมโดยใช้ โดยผู้เล่นน่ะสิบเอ็ดตัวจริงนะใช้เชสโก้เป็นยืนเป็นหน้าเป้าเลยและคุนย่ากับเมสันเมาส์เนี่ยยืนเป็น double ten นะครับส่วนคู่กลางอาโมริมให้อูกาเต้นะครับลงมา เล่นคู่กับบรูโน่นะครับส่วนวิงแบ็กเนี่ยก็ให้ดอกูยืนซ้ายดาโลยืนขวานะครับคู่เออส่วนสามตัวเซนเตอร์แบ็กเนี่ยแน่นอนครับชุดเดิมโยโรเอเฟนแล้วก็ลูกชอนะครับเป็นชุดเดิมจากที่เราเสียประตูให้กับบอร์นมัธครั้งที่แล้วนั่นเองนะประตูก็เป็นเซนเนลลัมเบนเจ้าเดิมนะครับผม นะส่วนผู้เล่นแอสตันวิลล่าเนี่ยก็เอาที่สำคัญแล้วกันนะก็จะมีตั้งแต่พวก แม็กกินเอ่อมาแกนโรเจอร์พวกแนวรุกนะวัตกินนะครับผมพวกนี้ได้ลงอยู่แล้วนะพวก เอ่อกามาล่าพวก อะไรนะ ไอ้เจ้า โอนาน่าอะไรพวกนี้ส่วนประตูก็เป็นมาร์ติเนสทีนี้ มันก็เป็นชุดที่เขาแบบ ขนผู้เล่นลงส่งลงแข่งทุกนัดที่เขาชนะมาได้นี่แหละนะครับผม นะ เกมเกมเนี้ยรูปเกมนะครับ <coughs> ครึ่งแรกแมนยูเราอ่ะ ไม่ได้ถูกกดดันอะไร มากมายกับแอสตันวิลล่าเลยนะครับแมนยูมีพื้นที่วิ่งมีพื้นที่สอดประสานนะครับแล้วก็มีจังหวะจบสกอร์เกือบจะจบสกอร์ได้หลายต่อหลายครั้งเลยนะครับแล้วก็จะมีแบบเล่นติดตะกุกตะกักอะไรอย่างเงี้ยส่วนมาก เกมเนี่ยมันจะไปปะทะกันตรงกลางนะครับการที่แบบผู้เล่นจะตัดบอลได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตัดบอลกันตรงกลางนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าวิลล่าพลาดก็จะโดนแมนยูตัดบอลแล้วก็ทำเกมรุกหรือถ้าแมนยูพลาดก็โดนสวนนะครับทีเนี้ย ต้องบอกว่าการขาดหายไปของผู้เล่นที่เดินทางไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับสามตัวรุกทางขวาเนี่ย เอ่อส่งผลกระทบกับความดุดันภาพรวมของแมนยูเลยนะแล้วก็ต่อให้ขาดไปเนี่ยผู้เล่นแอสตันวิลล่าก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรมากเท่าไหร่แมนยูเรามีพื้นที่วิ่งตั้งมากมายนะครับเออนั่นแหละมีจังหวะที่แบบบรูโน่นะสามารถเปิดให้เชสโก้ได้ยิงนะแต่ว่า จังหวะนั้นเนี่ยยิงไปติดขามาร์ติเนสนะครับเสียดายมากคือจังหวะนั้นผมเห็นเลยว่าเชสโก้นะครับง้างเท้าก้าวเท้าแบบ คือสัญชาตญาณกองหน้าเนี่ยมันมีความแบบ เออมันมีความเป็นธรรมชาติในการยิงลูกนั้นน่ะง้างเท้าได้ยิงได้ยิงอ่ะคือทำดีละเสียดายที่แบบไม่ผ่านมือนะกลายเป็นว่าติดขามาร์ติเนสออกไปแบบน่าเสียดายเลยนะส่วนอูกาเต้เนี่ยในครึ่งแรกนะครับผมรู้สึกว่าอูกาเต้ก็ทำหน้าที่สกรีนบอลในแดนกลางกลางสนามอ่ะทำได้ดีเลยแต่ว่าในใน ในจุดที่มันทำได้ดีอ่ะ <laughs> คาเซมิโร่มันก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า option ของอูกาเต้มันไม่ได้มีเยอะเท่าคาเซมิโร่นะคาเซมิโร่มันยังมีแบบลูกโยนยาวลูกหม่งลูกอะไรพวกนี้แต่อูกาเต้ไม่มีเลยนะครับมันก็จะเงียบในส่วนของ ลูกแบบนั้นนะครับแต่ถ้าในเรื่องกลางสนามเนี่ยอูกาเต้ช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับการสกรีนบอลช่วยในเกมรับนะครับผมและตัดตัดบอลอะไรเงี้ยอูกาเต้ทำได้ดีนะแค่ในครึ่งแรกนะเว้ยแค่ในครึ่งแรกแต่ถ้าครึ่งหลังเนี่ยบอกเลยว่าออกทะเลมากนะอูกาเต้ทีเนี้ยแมนยูเรานะครับ เวลาจะเล่นเกมบุกเวลาจะสวนกลับเนี่ยแอสตันวิลล่าเนี่ยเขาลงไปกองเร็วมากเลยแล้วเขาก็ใช้วิธีแบบใช้ผู้เล่นนะกรูเข้ามาบีบผู้เล่นแมนยูที่กำลังได้บอลอะไรเงี้ยมันทำให้ เวลาเราจะเจาะตรงกลางเจาะได้ยากมากแล้วถ้าเราฝืนเล่นตรงกลางเนี่ยแล้วก็มีโอกาสเสียบอลถูกตัดบอลได้หลายครั้งเพราะว่า เพราะว่า ผู้เล่นแอสตันวิลล่าเยอะกว่าแล้วแมนยูเราส่งบอลกันหลายจังหวะทำให้ความนิ่งความแน่นอนมันไม่มีนะครับพอจะออกข้างเนี่ยดอกูกับดาโลเนี่ยก็พยายามช่วยนะช่วยตามแบบ ตาม ตามอัตภาพที่มันมีอ่ะนะดาโลมันก็พยายามเล่นริมเส้นพยายามจะคอสเปิดเข้ามาดอกูก็เหมือนกันพยายามจะเล่นร่วมกับเพื่อนเล่นชิ่งแล้วก็พยายามจะคอสเปิดเข้ามาแต่ลูกเปิดของดาโลเปิดมาทีไรก็ไม่เปิดล้นก็เปิดน้ำหนักขาดนะดอกูก็เหมือนกันไม่เปิด ไปติดมาร์ติเนสที่จ้องจะคว้าบอลอยู่แหละก็เปิดเลยเพื่อนเปิดไม่ถึงนะครับมันก็จะ มันก็จะมีความแบบอย่างเงี้ยตามคุณภาพของนักเตะอย่างเงี้ย มาเรื่อยๆนะครับเออแต่ถามว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดีไหมในริมเส้นอ่ะมันก็ทำได้ดีแหละนะครับแต่เสียดายที่แบบ มันมัน เออมันไม่ได้ลูกที่แบบคุณภาพจริงๆพอที่จะเป็นประตูได้นะครับ จริงๆแมนยูเราก็มีโอกาสที่แอสตันวิลล่าเนี่ยได้ทักทายหลายๆครั้งเลยนะทักทายเกือบเสียประตูหลายๆครั้งเลยจน จนมันจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วอ่ะเรามาโดนลูกแรกนะครับ ลูกแรกเลยโดนมอร์แกนโรเจอร์พาทัวร์เลยครับโยโร่สำหรับโยโร่นะครับบอลมาทางฝั่งซ้ายฝั่งของพื้นที่รับผิดชอบของ ดาโลนะแล้วก็โยโร่นะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีถ้ากลางรับมันก็จะมีอูกาเต้เข้าไปร่วมช่วยกันด้วยทีเนี้ยเราเล่นหลังสามใช่ไหมเนี่ยรับเราก็ไม่พออยู่แล้วกลายเป็นว่าบอลพอมาถึงมอร์แกนโรเจอร์เนี่ย บริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะครับ โยโร่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นที่คอย คือ position เนี่ยเอาจริงก็จะเป็นตำแหน่งที่ควรจะประกบมอร์แกนโรเจอร์อยู่แล้วแต่ว่า โรโจเอยโยโร่เนี่ยประกบห่าง ห่างมากเลยแล้วทีเนี้ยพอบอลถึงมอร์แกนโรเจอร์นักเตะมีพื้นที่วิ่งมีพื้นที่พลิกนะครับเข้าเท้าที่ถนัด นะครับแล้วโยโร่อ่ะ เอ่อไปห่วงทางขวามากไปทำให้ บอลที่มันอยู่ทางซ้ายเนี่ยที่มันจะเข้าหาประตูเนี่ย มอร์แกนโรเจอร์แบบแทบจะยิงได้สบายๆเลยนะครับพอตำแหน่งใช่จังหวะใช่ง้างเท้าสัดไกลเข้าประตูเสาแรก เอาชนิดที่ว่า อ่า ประตูเราเซนได้ลำเป็นอ่ะยืนเซฟด้วยสายตาก็คือไม่คิดว่าบอลจะผ่านมาได้แล้วก็ นั่นแหละเสียประตูไป นะครับลูกแรกเรายังพอเข้าใจว่าแบบเฮ้ยโยโร่มันคงจะไอ้นี่มั้งอะไรเงี้ยก็ทำความพยายามจะเข้าใจอยู่แต่ทีเนี้ย มันก็เห็นแผลเลยว่าโยโร่คุณช้าไปนะคุณช้าไปเก้าสองเก้านะครับจริงๆอ่ะลูกเนี้ยกองหลังอย่างโยโร่อ่ะต้องรีบเข้าไปบีบเข้าไปสกัด ก้าวก้าวเข้าไปให้ใกล้แล้วก็ก้าวนำเจ้ามอร์แกนโรเจอร์หนึ่งเก้าด้วยเพราะว่าการที่ปล่อยให้เขาได้ใช้เท้าที่ถนัดได้สัดไกลเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่แบบ ผิดพลาดผิดพลาดแล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวด้วยนะครับ นั่นแหละพอเสียประตูลูกนั้นผมแม่งเซ็งเลยที่อะไรวะแบบ แม่งจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วนะครับแล้วแมนยูเราอ่ะ เอาจริงนะถ้าเล่นดีได้อ่ะมันมันสามารถยิงแซง แอสตันวิลล่าได้อยู่แล้วแอสตันวิลล่าเขาก็ไม่ได้เข้ามาแบบ เข้าประชิดตัวเข้าบีบ pressing อะไรหนักหน่วงอะไรเลยนะเปิดพื้นที่ให้แมนยูได้วิ่งตลอดแต่ว่าเราทำกันไม่ได้เอง นะอันนี้ก็เป็น ข้อเสียในครึ่งแรกของแมนยูนะครับเวลาไปเล่นกับแอสตันวิลล่าเนี่ยนะ ทีเนี้ย การทดเวลานะครับกรรมการเขาก็ทดเวลาให้สี่นาทีนะสี่นาทีเลยทีเนี้ยจนมาเราเนี่ยมาตีเสมอได้ในนาทีที่สี่สิบแปดนะครับจากมาเตอุส คุนญ่าลูกนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ความขยันของดอกูนะครับคือเป็นเป็นจังหวะที่มาร์ติเนสเนี่ยส่งบอลให้กองหลังนะครับฝั่งขวานะ นะฝั่งขวามันจะมีสองคนใช่ไหมมาร์ติเนสส่งบอลปึ๊บคนแรกคนแรกส่งบอลให้คนคนริมสุดทีเนี้ยไอ้ริมสุดเนี่ยมันก็จะพลิก โยนบอลให้เพื่อนนะแต่ว่ากลายเป็นว่าดอกูนะครับจากบอลถูกแล้วก็เขี่ยบอลให้มาเตอุส คุนญ่าเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยรับช่วงต่อรับบอลแล้วก็เข้าไปง้างเท้ายิงได้ทันเวลานะครับผมคือลูกนี้เนี่ยต้องบอกชมเลยว่าคุนย่าเนี่ยนิ่งมากในการที่จะยิง ลูกบอลเนี่ยเข้าไปผ่านมือมาร์ติเนสนะเพราะว่ามุมมันแคบแล้วก็ นิ่งมากและยิงได้ดีด้วยนะครับทำให้ลูกนั้นเนี่ย เราตีเสมอได้ทันนะครับแล้วลูกตีเสมอนะคุณย่าก็ไปดีใจกับแฟนบอลนะแม่เต้นท่าแบบเต้นท่าเซิร์ฟอ่ะ เออเหมือนเล่นเซิร์ฟอ่ะเซิร์ฟ กระดาษโต้คลื่นอ่ะเออนั่นแหละ นะก็ อารมณ์ดีเป็นพ่อหนุ่มอารมณ์ดี แต่เห็นหลายครั้งแล้วเต้นท่าดีใจแบบนี้ที่ไรนะแม่งวิบัติชิบหายขึ้นมาเลย <laughs> นัดจอดก็นั่นแหละบอลหมัดนึกว่านำจะชนะแล้วนะโดนเขาตีเสมอมาได้นะลูกลูกที่เรายิงนำไป สี่สาม อ่ะนั่นแหละ อืม จบเกม โอเคแมนยูกลับเข้าสู่เกมของตัวเองได้นะครับจบเกมในครึ่งแรกโอเคทีเนี้ย เหตุการณ์สำคัญน่าจะเป็นจุดพลิกของเกมก็เลยก็คือบรูโน่นะครับมีอาการบาดเจ็บ ตึงที่กล้ามเนื้อขาด้านขวานะครับผมนะคือสัญญาณไม่ดีเลยอันนี้ก็ต้อง ไปรอนะครับรอดูว่า เจ็บอาการเจ็บแค่นี้อาการเจ็บแบบนี้มัน มันเขาเรียกว่าอาการอะไรนะครับแล้วก็ใช้เวลารักษานานไหมนะครับ ซึ่งบรูโน่นะครับ ส่งสัญญาณไปบอกกับมานั่งสำรองว่าเขา ต้องเปลี่ยนตัวเขาไม่ไหว นะพอครึ่งหลังอโมริมนะครับก็จัดเลยนะครับเปลี่ยนตัวเอา ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับเปลี่ยนแทนบรูโน่ของเรานะแล้วให้มาร์ติเนสเนี่ยไปเล่นกลางคู่กับอูกาเต้ก่อนนะครับผม อืมนั่นแหละ เอาจริงมาร์ติเนสมาเล่นได้นะครับแล้วก็ แต่ว่า ในลูกของลูกเขี่ยลูกเปิดลูกพลิกแพลงอะไรเงี้ยจะไม่ได้เท่าบรูโน่แน่นอนนะ ทีเนี้ยเราเห็นแล้วว่าความบรรลัยเนี่ยมันเกิดใช่ไหมแล้วเราก็เห็นเลยว่าไอการที่ขาดบรูโน่ไปเนี่ยทีมแม่งเสียโมเมนตัม แบบ เสียกระจุยอ่ะ เพราะว่ามันเป็นการที่เสียบรูโน่ไปอ่ะมันเป็นจุดที่ผมอ่ะ แอบกลัวตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลด้วยเพราะว่า เอ่อการที่เรามีบรูโน่อ่ะ แล้วไม่มีตัวสำรองที่มันทำหน้าที่ทดแทนบรูโน่ได้ นะถ้าเกิดว่าบรูโน่ได้รับบาดเจ็บอ่ะเราก็ไม่มีใครแทนได้มันลำบากและนี่ก็เป็น จุดพลิกผันสำคัญของแมนยูเลยว่า ทำให้อโมริมเนี่ยต้องแก้เกมแก้สถานการณ์นะครับ นะ คือการบาดเจ็บนี่แหละมันทำให้โมเมนตัมทีมเสียไปด้วยนะแต่ก็เข้าใจนะเข้าใจไอ้บรูโน่นะว่ามันบาดเจ็บ ยังไงก็ ถ้านัดหน้าลงไม่ได้ก็ยังดีที่มีพี่เกษมนะครับได้ลงอืมนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยเริ่มต้นครึ่งหลังมาครับแมนยูเราก็มีโอกาสได้เกือบจะขึ้นนำได้นะครับแต่ก็พลาดไปจังหวะที่เมสันเมาส์เนี่ย มีโอกาสเปิดด้วยขวาแล้วก็ เข้าตรงกลางจุดโทษแล้วทีเนี้ย เชสโก้นะครับที่วิ่งเข้าไปชาร์จเนี่ยชาร์จไม่ถึงเลยนิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆคือถ้าชาร์จถึงก็มีโอกาสได้เข้าประตูด้วยเสียดายมากลูกนั้นนะพอเริ่มเกมครึ่งหลังแล้วเนี่ย การเล่นเกมรับของแอสตันวิลล่านะครับเปลี่ยนไปนะครับจากที่เคยเปิดพื้นที่ให้แมนยูได้วิ่งได้สบายๆตอนนี้คือ พอมาอยู่ในแดนวิลล่าเนี่ยผู้เล่นวิลล่านี่เข้ากดดันเลยนะเข้าบีบนะครับไม่ยอมให้แมนยูได้มีพื้นที่เล่นบอลแรกเลยนะครับแมนยูเขาก็จะเสียบอลอยู่ เป็นพักๆนะครับในการที่แบบเอาบอลลงแล้วก็ถูกผู้เล่นวิลล่าเนี่ยฉกไปได้หรือไม่ก็วิลล่าเนี่ยก็แบบ สามารถชิงชิงบอลแรกไปได้อะไรเงี้ยนะหลายจังหวะเลยแมนยูแล้วก็เกือบโดนหลายๆครั้งเลยนะในการเล่น counter attack ของวิลล่าเนี่ยอันตรายมากนะครับ นัดนี้นะเมสันเมาส์ก็ได้ยิงนะครับแต่ว่าได้ยิงได้แค่สามจังหวะแค่นั้นเองสามครั้งส่วนคุณย่าก็ได้ยิงแค่หกครั้งเองนะครับ น่าเสียดาย คือ ก็เป็นกองหน้าเนาะแต่ว่าโอกาสได้ยิงมันน้อยเพราะว่าผู้เล่นแอสตันวิลล่าเนี่ยอัดแน่นในพื้นที่ตัวเองนะครับส่วนดอกูนะได้คอสแปดครั้งนะเว้ยแล้วก็มีโอกาสแบบ สร้างโอกาสนะสามครั้ง เสียดายมากที่แบบ น้องมันก็เล่นดีนะเล่นดีตามแบบสภาพแมนยูตอนเนี้ย <laughs> นั่นแหละแล้วก็แบบ มาร์ติเนสนะ จากที่ได้ลงอ่ะก็เห็นว่าอืมมันก็เล่นโอเคนะครับในการเล่นแบบคู่กลางคู่กับบูกาเต้แต่นั่นแหละ ไอการที่แบบสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยมันไม่มี ไม่มีเลย นะก็เสียดายที่แบบแมนยูเรานะจากที่แบบมีบรูโน่คอยเปิดคอยป้อนนะก็ไม่มี ไม่มีเลยทำให้แบบลดความอันตรายไปได้เยอะเลยการที่บรูโน่เจ็บ อืม ต้องบอกว่าแมนยูก็เสียหายนะครับ จากการที่แบบขาดหายไปของผู้เล่นตัวจริงนะครับอาการบาดเจ็บเนี่ย มันแสดงให้เห็นแล้วช่วงที่แบบโปรแกรมหนักๆเนี่ย Boxing Day เนี่ยที่กำลังจะถึงเนี่ย แม่งแบบโห ฝันร้ายแน่นอนสำหรับแมนยูนะครับ เพราะว่า squad เราอ่ะมันเล็กด้วย แล้วก็ผู้เล่นที่มีอยู่อ่ะ มันคุณภาพไม่เท่ากันนะครับ พอเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่ถึงไง มันก็แบบ มันไม่สามารถพลิกเกมเปลี่ยนเกมให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับแมนยูเรานะครับ พอมีเวลาเยอะแล้วแมนยูเราก็ไม่ค่อยเร่งเกมนะครับ พยายามจะต่อบอลเน้นชัวร์แต่ว่าก็เน้นนวดเรื่อยๆอ่ะแต่ว่านั่นแหละ มันเป็นข้อหักมันเป็น มันเป็นข้อเสียของบอลอมริมนะที่แบบ ไม่เร่ง ทำสกอร์ให้มัน ดูเด็ด ให้มันแบบ เออให้ให้ไม่รีบอะไม่รีบเอาประตูทวงคืนอะมันทำให้แบบ เราก็ไม่มีโอกาส ไม่ไม่สามารถแบบ สร้างโอกาสให้ตัวเองด้วย พอไปเจอผู้เล่นแอสตันวิลล่าไปกองก็ไม่กล้าเปิดแล้วนะครับ ก็เคาะบอลถ่ายบอลไปนู่นไปนี่ ไอตัวที่ต้องบอกเลยว่าอูกาเต้นะครับ ข้อเสียของอูกาเต้ในเกมนี้ก็คือดูดบอลลงได้ก็จริง แต่ว่าการเล่นบอลจังหวะสองเนี่ย เล่นไม่ดีนะครับทำให้ผู้เล่นแอสตันวิลล่าเนี่ยที่เข้าไปประกบอูกาเต้อยู่แล้วเขาสามารถฉกบอลไปได้นะครับ มีหลายจังหวะเลยนะ แล้ว อูกาเต้นะครับก็เสียเหลืองไปอีกใบหนึ่งนะพอเสียเหลืองไปหนึ่งใบเนี่ย แล้วเป็นกลางรับด้วยนะ อโมริมนะครับ ก็หลอนไง กลัวจะโดนเหลืองอีกคนหนึ่งก็นั่นแหละเป็นเป้าที่จะต้องเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับอูกาเต้นะครับ แล้วจนแล้วจนรอดในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดเราก็เสียประตูที่สองนะ คนเดิมเลยมอร์แกนโรเจอร์นะครับ เลี้ยงเลาะจากมุมกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายนะ เออฝั่งขวาเราฝั่งขวาที่เป็นดอโลไอดาโลมาจัดตำแหน่งนะครับ เลี้ยงจาก <coughs> มุมธงเลย เพื่อนส่งมาให้แล้วก็เลี้ยงกระชากยิง จังหวะนั้นเนี่ยโยโร่นะครับ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยพยายามจะเข้าสกัด แต่ว่าเป็นเป็นเหมือนเดจาวูอ่ะภาพซ้ำอ่ะ เออ เหมือนลูกแรกเลย ยาโลโยโร่นะครับ วิ่งเข้าช้าเปิดพื้นที่ให้มอร์แกนโรเจอร์ได้มีพื้นที่ซัดไกลนะครับ ปกติเซนเตอร์จะต้องก้าวให้ไวแล้วก็เข้าไปปิดมุมจังหวะยิงให้ได้นะครับ แต่ว่าโยโร่อยู่ห่างแล้วก็ออกตัวช้าครับทำให้ลูกนั้นเนี่ย มอร์แกนโรเจอร์ไม่ได้กดดันอะไรเลยจังหวะยิงอ่ะแล้วลูกมันก็เลี้ยวเข้ามุมเดิมเลย ชนิดที่ว่าลัมเมนนะครับ ที่พยายามจะกระโดดปัดแล้วเนี่ย ปัดไม่ถึงนะครับผมพยายามแล้วนะลูกนี้ต้องบอกเลยว่าผมแบบโคตรเซ็งเลย เห็นหน้าเห็นโยโร่แล้วแบบ เอาอีกแล้วอ่ะ คือ รู้นะว่าน้องมันก็ขาดความมั่นใจไปนะเกมที่ไปเจอกับพาเลซนะครับ แต่ แต่ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ นะครับพอมันหนักขนาดเนี้ย นั่นเป็นกลายเป็นว่าความมั่นใจของน้องอ่ะ มันลงโทษทีมอ่ะอืมมันลงโทษทีมของเรา นะครับ นั่นแหละความช้า ช้าที่จะไปป้องกันประตูของโยโร่ ผมก็เลยแบบ มันก็ไม่มีตัวอื่นให้เปลี่ยนแล้วอ่ะเรา เซนเตอร์เราเจ็บไปสองตัวเซนเตอร์ตัวหลักอ่ะแล้วก็ยังไม่มีวี่แววที่จะมาลงซ้อมฟอร์ย่าคู่กับทีมเลยนะใน ในเร็วๆนี้อ่ะนะครับแล้วเดี๋ยวจะต้องไปเจอกับ นิวคาสเซิล วันศุกร์ นี้แล้วเออ <laughs> แล้วนิวคาสเซิลเพิ่งไปเสมอกับเชลซีมาด้วยเออนั่นแหละแล้วต้องเจอนิก มอเตอร์มอเดอร์เหรอเออนิกมอเตอร์มอเดอร์นะก็นั่นแหละ ลำบากเลยแมนยูเรานะจากที่จะดีๆอยู่ฟอร์มกำลังดีๆอยู่แบบฟอร์มก็แบบไต่ระดับลงนะครับเก็บผลการแข่งขันไม่ได้เสียประตูเยอะ นะหลังรั่วโอ้โห ยิงก็ไม่ได้อีก ลำบากเลยนะทีเนี้ยมาพูดถึงดาโล่บ้างดีกว่าดาโล่นะครับเกมนี้นะครับรับบทบาทหนักในการเล่นริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็ จะต้องเปิดให้เพื่อนจะต้องกระชากริมเส้นเนี่ย ไหลบอล ทำเกมรุกให้เพื่อนนะครับแล้วก็จริงๆตอนตำแหน่งมันเนี่ยเป็นตำแหน่งของอามัดใช่ไหมอามัดก็ทำได้ดีอยู่แล้วแหละดาโล่นะก็ทำได้ดีนะประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง นะผมผมว่าการมีดาโล่ฝั่งขวาช่วยได้เยอะเลยนะครับมีโอกาสได้ยิงซัดไกลได้ยิง มีโอกาสได้ไหลให้เพื่อนแต่ก็ติดมีโอกาสได้เปิดให้เพื่อนแต่ก็ไม่แม่น ติดบ้างเลยบ้างเพื่อนชาร์จไม่โดนบ้างเสียดายตรงนี้แบบ ดาโล่ก็ต้องบอกว่ามันเล่นดีนะอืมแต่ว่าเกมรับอ่ะ เกมรับก็นั่นแหละตามสภาพมันก็พยายามช่วยทีมแล้วแหละแต่ว่ามันก็ได้แค่นั้นนะครับลูกที่เราเสียไปเนี่ยก็เสียก็นั่นแหละแผลใหญ่ก็คือเลนนี่โยโร่นะครับบ่อเลยโดนพาทัวร์นะครับ นะส่วน นั่นแหละบุกเต้ก็โดนเปลี่ยนออกนะครับเปลี่ยนออกเอา พี่เจ๋งนะครับส่งดาวรุ่งนะครับ ชื่ออะไรนะ ชื่อชื่อชื่อ แจ็คเฟชเชอร์มาแล้วก็ส่ง ไอ้เต้าเลเชเลซี่มานะครับก็ นั่นแหละ ส่งมาแทนโยโร่นะแล้วก็ส่งมาแทนอุกาเต้ เอ้ยส่งมาแทนโยโร่ เอ่ออุกาเต้ถูกแล้วนะครับแล้วก็เอาเชเลซี่ไปเล่นหน้าเอาลิซันโดมาร์ติเนสโยกมาเล่นเซนเตอร์แล้วก็ เอา เอาแจ็คเฟชเชอร์มาเล่นตรงกลางช่วยทีมแต่ก็ นั่นแหละครับ ดาวรุ่งได้ลงสนามเป็นข่าวดีก็จริงแต่ว่าไม่สามารถยกระดับทีมได้นะ นะดาวรุ่งก็เชเลซี่นะครับได้ยิงไปหนึ่งช็อตนะครับแต่ก็ไม่ผ่านมือลิซานโนมาร์ติเนสนะได้ยิงนอกกรอบจุดโทษแต่ว่าไม่ผ่านมือ นะน้องมันก็พยายามจะโชว์นะครับก็โอเค นะครับส่วน คุณย่านะครับจังหวะจังหวะคุณย่าได้หม่งนะครับก็ ต้องบอกเลยว่า เป็นจังหวะที่ใกล้เคียงสุดแล้วที่จะได้ประตูตีเสมอนะเออลูกนั้นนี่คือได้หม่ง เฉี่ยวหัวไปนิดเดียวเองบางมากอะทำให้บอลนะหลุดกรอบออกไปนะครับทำให้แบบแมนยูเราก็พลาดที่จะได้ประตูเตียเสมอไปนะครับผม นะก็ เมสันเมาส์เนี่ยก็รับหน้าที่แทนบรูโน่นะครับในการ ยิงลูกฟรีคิกอะไรพวกนี้นะครับก็ยิงข้ามคานบ้างยิงออกบ้างเนี่ยเสียดาย นะครับ เกมเกมเนี้ยเรา เรา เราเล่นกันได้ไม่ดีเลยเพราะว่าเราก็เป็นฝ่ายตามนะครับแล้วก็ การที่ถูกคู่แข่งนำก่อนเนี่ยเรา เราตีเสมอไม่ได้เร็วเนี่ยมันก็กดดันเราด้วยทำให้ เราเนี่ยก็หล่นไปเองเสียบอลหลายๆครั้ง นะพลาดหลายๆจุดนะครับผม ก็นั่นแหละ ผมรู้สึกว่าตอนนี้แมนยูเราตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแล้วนะต่อให้อยู่อันดับเจ็ดก็ตามอ่ะแต่ว่าในรูปแบบของทีม เอ่อ เราเสียบอล เราเสียประตูทุกนัดเลยแล้วเราก็ยิงประตูแทบไม่ค่อยได้เลยแล้วเราก็เสียผู้เล่นสำคัญไปอีกนะโอ้โห ห้าตัวห้าตัวเออ ตัวตัวจริงตัวหลักด้วยแล้วมัน ไม่ใช่ห้าตัวดิ หก หกนะ หกเจ็ดตัวนี่แหละเออนั่นแหละประมาณนั้นก็มีตั้งแต่มาไทเดลิกแม็กไกวเอมโบโมอามัดมัสซาอุย นะครับบูโน่ คนสุดท้ายเป็น คาเซมิโร่เนี่ย เจ็ดตัว เออ นั่นแหละส่งผลกระทบต่อทีมมากเลยนะครับผม นะ แล้วก่อนหน้านี้เราไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันให้ทีมได้เลยเพราะว่า เราก็ไปพลาดเสียประตูบ่อยเสียประตู ง่ายๆผู้คู่แข่งอ่ะเขา สวนเกมกลับมาก็จริงนะแต่ว่า เขามีโอกาสน้อยแต่ว่าเขาก็ทำได้ดีด้วยเขาจบสกอร์ได้แต่เราอ่ะเรามีโอกาสบุกหลายๆครั้งอ่ะแต่เราไม่เฉียบคมเองอ่ะเรา ใช้โอกาสเปลืองมากนะครับอันเนี้ย ผมมองเห็นนะแล้วผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนก็เห็น แฟนแมนยูเห็น อาโมริมก็ต้องเห็นลูกทีม ทีมสตาฟก็ต้องเห็นนะครับแต่ว่า ผมก็อยากตั้งคำถามไปที่อาโมริมว่าเขาจะ เขาสามารถทำได้ดีกว่านี้ไหมอ่ะเขาจะ เออซ้อมลูกเขาทำได้ดีกว่านี้ไหมให้ ให้โอกาส แนวรุกอ่ะสามารถสร้างสรรค์เกมรุกให้ได้ดีกว่านี้ไหม ผมอ่ะอยากจะรู้มากเลยว่าอาโมริมจะแก้สถานการณ์นี้ยังไงนะ ก็สำหรับนัดหน้าที่จะไปเจอนิวคาสเซิลนะก็มาดูกันว่า จะเละอีกไหมนะครับหรือว่าเราจะ พลิกสถานการณ์ได้นะครับผมตอนนี้ก็ตามหลังพวกพี่ๆเขานะสามแต้มแล้วนะเว้ย เออจากตอนแรกที่แบบนำเขาอยู่ดีๆนะเสมอพอเสมอปุ๊บโดนแซงเลยเรียบร้อยเลย นะ เหนื่อยเหนื่อยใจกับแมนยูนะตอนแรกก็ดูดีๆหน่อย อืมนั่นแหละ นัดนี้นะครับ Man of the Match ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นมอร์แกนโรเจอร์นะครับผมที่ คว้าชัยไป คว้า คว้าชัยให้แอสตันวิลล่าไปนะครับ ส่วนผู้เล่นที่ผมมองว่า เล่นดีก็จะเป็นมาเตอุสคุนย่านะครับของเราดอกู อ่าและดาโลอะไรพวกนี้นะส่วนเมสันเมาส์ไม่เข้าตา อ่าเชสโก้ก็ไม่เข้าตาเท่าไหร่ ส่วนโยโรนี่ไปกันใหญ่เลยออกทะเลเลยนะ นะครับนัดนี้ก็น้องมันก็ต้อง ขอให้ผ่านไปให้ได้แล้วกันนะครับโดยวิจารณ์แน่นอน นะแล้วก็ ก็ต้องตำหนิอโมริมด้วยนะที่ เห็นแล้วแหละว่าโยโรมันบอกยังไงก็ต้อง บอกกับอุกาเต้ด้วยว่าต้องไปช่วยซ้อนมันหน่อยช่วยน้องมันหน่อยอันนี้ก็คือแบบปล่อยให้น้องมันโดนพาทัวร์เลยอันนี้ก็แบบไม่ไหวนะก็ต้องตำหนิอโมริมส่วนลูกชอก็ไม่ได้เห็นข้อผิดพลาดอะไรนะครับไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไร อืมช่วยทีมได้ในเกมรับจังหวะสำคัญสำคัญนะเฮเว่น นัดก่อนยังเหวอนัดนี้ก็ นิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็มีลูกพลิกลูกอะไรแก้สถานการณ์ได้ดีส่วนบรูโน่หนักเลยนะหวังว่าจะกลับมาได้ไวๆนะครับ นะลงคู่กับพี่เกษม นัดหน้านะ อืมแล้วก็อุกาเต้ มิติเดียวจริงๆคือเกมรับนอกนั้น ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยส่วน วิงแบ็กดาโลให้ ดอกูให้ double ten เมสันเมาส์เงียบไปหน่อยแล้วก็คุนย่าเนี่ยเสียดายที่รับประตูไม่ได้เชสโก้ก็ มีโอกาสน้อยเพราะว่าโดนประกบนะครับแต่ว่าพยายามจะทำหน้าที่ striker ได้ดีในการที่ วิ่งช่องหาตำแหน่งทำประตู นะครับแต่ก็ว่าน้องมันไม่ได้เพราะว่าโอกาสที่มันจะบอลมันจะไปถึงมันน้อยมากนะครับในการ cross บอลอะไรต่างๆเนี้ยโดนประกบ นะ เป็นธรรมดาอยู่แล้วหน้าเป้าเราอาจจะโดนประกบประจำส่วนเซิร์ฟซีนะครับเซิร์ฟซีก็มีจังหวะที่แบบลงมาเล่นร่วมกับเพื่อนแล้วก็ สะกิดบอลแตะบอลทำให้บอลมันไหลต่อไปข้างหน้ามัน flow ได้เซิร์ฟซีทำได้ดีแต่ว่าในเรื่องของ การที่จะช่วยทำประตูอะไรเงี้ยยืนหน้าเป้าตำแหน่งเชสโก้ก็จริงแต่ว่า นัดนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสนะครับนะ แมนยูเรามีโอกาสที่แบบ บอลไปอยู่หน้ากรอบเขตโทษอะแต่เล่นหลายจังหวะทำให้ แมนยูก็ พลาดนะเพราะว่าผู้เล่นแอสตันวิลล่าเขาก็เตรียมสกัดบอลอยู่แล้วนะพลาดเสียบอลอะไรอย่างเงี้ย อืม มีใครอีก มีใครอีกมีใครอีกมีใครอีก อืม นั่นแหละลัมเมนก็จนปัญญา นะครับเสียอีกแล้วอด clean sheet เลยนะ อืมประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่นะครับตอนนี้ก็เวลาตีสามแล้วเดี๋ยวขอไปนอนก่อนแล้วกันแล้วก็ รับชมคลิปกันได้นะครับตอนเช้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไปนอน โอ้โหเศร้าเลยดูตาดิเศร้าเลยนะครับง่วงไม่พอยังจะเศร้าอีก <laughs> แย่แย่แย่อืม